สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญคุณครูได้แนะนำตัวสักเล็กน้อยค่ะ
ครับผมสุขเกษมผลถาวรนะครับ เป็นครูโรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราชจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับ คุณครูอยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้ หรือว่าบ้านเกิดของครูเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
เอ่ออยู่กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาภูมิลำลำเนาเดิมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
อืม อืม ครับ เอ่อ คุณครูสอน เริ่มสอนน่ะครับ เริ่มเป็นครูที่โรงเรียนวัดจันทราวาสของเราอะครับ เริ่มเมื่อปีใด หรือว่าเวลาถึงปัจจุบันตอนนี้กี่ปีแล้วครับ
อืมมาเอ่อย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนวัดจันทราวาสสุประสานราชปีสองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ สามสิบสี่ปีนะ
อืมครับ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณครูเลือกที่จะมาเป็นครูคะ
อืมก็ คงจะเอ่อ มองที่ตัวเองก่อนว่าเราน่าจะมีความสามารถพอที่จะให้คำแนะนำอ่าชี้แนะต่อผู้ผู้อื่นได้ นะ แล้วก็การศึกษาในยุคก่อนๆเนี่ย เอ่อถ้าคนที่มีความรู้มีความสามารถปาปานกลางก็มักจะเลือกสายอาอาชีพครูเป็นเป็นหลักก่อน
อืม ครับ แล้วสำหรับความประทับใจครับที่มีต่อเพื่อนครู ที่มีต่อนักเรียน รวมถึงบุคลากรของโรงเรียนเราครับ
อืมก็เอ่อทุกคนก็มีความตั้งใจ เอ่อที่จะพัฒนาองค์กร ให้มี ศักยภาพเอ่อทัดเทียมกับโรงเรียนที่เขามีความพร้อมที่ที่มากมากกว่านะเราก็ทำได้ดีมาโดยตลอดนะ
และสุดท้ายค่ะคุณครูอยากให้คุณครูได้พูดถึงสิ่งที่คุณครูอยากจะฝากถึงคุณครูรุ่นหลังหรือว่านักเรียนรุ่นหลังที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของบ้านจสของเราค่ะ
อืม
อืม เรื่องสำคัญก็น่าจะมีอยู่เรื่องเดียวคือ เอ่อการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเอ่อตัวนักเรียนและก็ บุคลากร ก็คงจะเป็นเรื่องเอ่อ ความ ความรับผิดชอบ นะครับคุณธรรมจจริยธรรม เอ่อถ้าสิ่งเหล่านี้ต่างคนต่างขาด เอ่อเราก็ไม่สามารถจะเดินไปข้างข้างหน้าได้ก็คงจะมีแค่สองสามเรื่องนี้ครับ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณครูนะคะสำหรับอ่าสิ่งที่คุณครูได้มาแบ่งปันรวมไปถึงอ่าความรู้สึกต่างๆนะคะที่คุณครูมีให้กับโรงเรียนวัดจันทรวาสุประสานราษฎร์ของเราค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณครูสุขเกษมมากๆเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใช้มือเดียวนะ อีกมือถือโทรศัพท์อยู่
โอเคได้ค่ะขอบคุณ
อืม
<laughs> ครับ
ค่ะ
ครับ
ทุกคนมีความสุขเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ